มีเสน่ห์จันเขียวด้วยนะคะ มีอยู่หนึ่งต้นด้วยนะคะ มีดอก กระถางนี้สามร้อยนะคะทุกคน มีอยู่กระถางเดียวค่ะ หอมมากเลย เสน่ห์จันเขียว ดูเหมือนแตกกอนะคะ มีดอกสอง มีดอกสองช่อ สามช่อ สามช่อนะคะ เนี่ยค่ะ เสน่ห์จันเขียว เศรษฐีวินสันด่าง ด่างทุกใบเลยนะคะเนี่ย เลยมาทางด้านนี้เป็นโชคเก้าชั้นด่างเลยค่ะ โชคเก้าชั้นด่าง สวยนะคะ ฟิโลด่าง เดี๋ยวเราไปดูโชคเก้าชั้นด่างด้านโน้นกันค่ะ โชคเก้าชั้นด่างนะคะ สวยมากเลยเริ่มจากตรงนี้นะคะ ด่างทุกใบค่ะ เจ๊โชคเก้าชั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้หกพัน
โชคเก้าชั้นกระถางนี้หกพันนะคะทุกคน
มีมีเก่าใบนะคะ
มีเก้าใบนะคะ โชคเก้าชั้นเก้าใบค่ะ ด่างทุกใบเลยนะคะ
อันนี้เขาเรียกด่างหินอ่อนค่ะ
ด่างหินอ่อนค่ะ ราคาหกพันนะคะ แล้วกระถางเล็กราคาคุณพี่
เท่าเท่ากันนะคะ
ราคาเท่ากันนะคะ นี่กระถางกระถางนี้ใหญ่มาก แล้วเดี๋ยวไปดูอีกด้านนู้นค่ะ
อันนี้ด่างด่างชมพูแพงค่ะ อันนี้ด่างชมพู
ตัวนี้เป็นด่างชมพูนะคะ โชคเก้าชั้นด่างชมพูค่ะ ราคาหกพันเหมือนกันนะคะ หกพัน ดูนะคะ ดูด่าง ด่างสวยมากเลยนะคะ ด่างชมพู แล้วฟิโลใบนี้ต้นนี้ล่ะคะ
อันนี้สี่
ฟิโลต้นนี้สี่พันนะคะ ด่างสวยมากเลยนะคะ สี่พันค่ะต้นนี้ โชคเก้าชั้นชมพู โชคเก้าชั้นด่างชมพูหกพันค่ะ สวยมากเลยนะคะ โชคเก้าชั้นนะคะ โชคเก้าชั้นด่างชมพูค่ะ กระถางละหกพันนะคะ สวยมากเลย
พันเหมือนกัน
ค่ะ
จากหนึ่งโคเหมือนกัน
ค่ะ สวยๆทุกกระถางเลยนะคะ โชคเก้าชั้นกระถาง ละหกพันค่ะ ด่างชมพูค่ะ ดูนะคะ แต่ละใบสวยมากเลยนะ กระถางกี่นิ้วคะเนี่ยเจ๊
สิบเอ็ด
กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะทุกคน เนี่ยค่ะดู คือสวยมากเลย กระถางสิบเอ็ดนิ้ว ด่างนะคะ นี่คือด้านหลังใบค่ะ สวยมากเลย โชคเก้าชั้นด่าง ใครสนใจทักมาสอบถามที่ร้านได้เลยนะคะ จะลงชื่อและเบอร์โทรร้านไว้ให้ค่ะ ร้านเจ๊เล็กนะคะ ไม้ที่นี่สวยๆค่ะ ดูรากนะคะ สมบูรณ์มากเลย โชคเก้าชั้น แตกยอดแล้ว ดูลายนะคะ โชคเก้าชั้นด่างชมพู กระถางละหกพัน นี่โชคเก้าชั้นด่างเหลืองนะคะ นี่ด่างเหลืองค่ะ นะคะ ดูใบกับมือ ใหญ่มากเลยนะคะ กระถางนี้หกพันนะคะทุกคน กระถางสิบเอ็ดนิ้วค่ะ มีเสน่ห์จันเขียวด้วยนะคะ มีอยู่หนึ่งต้นด้วยนะคะ มีดอก กระถางนี้สามร้อยนะคะทุกคน มีอยู่กระถางเดียวค่ะ หอมมากเลย เสน่ห์จันเขียว ดูเหมือนแตกกอนะคะ มีดอกสอง มีดอกสองช่อ สามช่อ สามช่อนะคะ เนี่ยค่ะ เสน่ห์จันเขียว เศรษฐีวินสันด่าง ด่างสวยมากเลยนะคะ เจ๊เศรษฐีวินสันนี่เท่าไหร่คะ ตอนนี้สองพันห้านะคะทุกคน ด่างสวยมากเลย เศรษฐีวินสันด่างสองพัน สองพันห้า สวยมากเลยนะคะ อยู่ที่ร้านเจเล็กนะคะ เจเล็กวัดพระเงิน เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะคะ โทรมาสอบถามได้ค่ะ มอนสเตล่าก็ยังมีพอมีนะคะเนี่ย มอนสเตล่าไทย มอนสเตล่าไทยคอนนะคะ ด่างสวยนะคะ กระถางละสี่พันค่ะ ด่างทุกใบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สี่ใบ สี่พันนะคะ มอนสเตล่าไทคอนด่าง สวยนะ ด่างทุกใบเลยนะคะ กระถางละสี่พันค่ะ ไทคอนด่าง มอนสเตล่าสวยๆ หางกระเบนนะคะ กระถางละสองพันค่ะ มีสองกระถางหางกระเบน กระถางละสองพัน ใบใหญ่มากเลยนะคะ ลายสวยค่ะ ดูต้น กระถางละสองพัน เลยมาทางด้านนี้เป็นหน้ากากฟาโรห์นะคะ กระถางสิบห้านิ้วค่ะ ต้นใหญ่มากเลยนะคะ ดู กระถางนี้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้าใบนะคะ กระถางใหญ่มากเลย หนึ่งหมื่นห้าพันบาท หน้ากากฟาโรห์ เนี่ยค่ะ ใบใหญ่มากเลย สูงเมตรกว่าเลยนะคะ หางกระเบนสองพัน
ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายโสอีสานออนทัวร์ทำคลิปใหม่ๆ ให้ได้ชมเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ